สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับน้องท่านละกะ
นครินทร์ครับ
พิกนครินทร์นะจ๊ะมื้อนี้เนาะจ๊ะเฮาก็อยู่ริมทะเลนะจ๊ะแล้วเฮาก็พาพี่พาน้องมาย่างของทะเลนะจ๊ะตอนนี้ก็ถึงเกาะล้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินทางมาถึงที่นี่โดยสวัสดิภาพแล้วนะคะ มาดูอาหารมื้อเย็นของเราวันนี้เลยค่ะ
หายไปไหน
จ้าอันนี้ก็คือเป็นกุ้งนะจ๊ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่เทิงเกาะล้านเด้อจ้ะ มีกุ้งมีหมึกจ้ะพี่น้อง อันนี้น้องท่านกลับไปซื้ออยู่ รอๆรีสอร์ทเนี่ยจ้ะแล้วก็หอยหวานนะจ๊ะเนาะ
ทั้งสาขามีแค่นี้ค่ะ
ปลาเผาตัวใหญ่ๆแล้วก็ ผักพันเป็นเมี่ยงพันนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นส้มตำ มาเบิ่งนะจ๊ะมาเบิ่งบรรยากาศนำกันนะจ๊ะ
ว้าว
เราน้องสัน say hi hello หน่อย อันนี้ก็คือผู้ร่วมอุดมการณ์ของเรานะคะ นี่ก็คือเพื่อนของเรา วันนี้เราก็จะมาย่างกันเลยนะคะ นี่เขาก็ที่ย่างแบบนี้เลยได้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ย่างอยู่ริมทะเลเลยใช่ไหมพิก
กระดองครับผม
ใช่แล้วนะคะ อันนี้อยู่ริมทะเลเลยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศในรีสอร์ทนะคะ ทุกคน อันนั้นอาจารย์ก็นั่งรอทานข้าวนะคะ เราก็กำลังย่างอยู่นะคะ ทุกคน นี่ ตอนนี้ก็กำลังย่างอยู่เลยจ้ะพี่น้อง ย่างหอยอยู่ริมทะเลนะคะ อันนี้ก็เพื่อนของเราวันนี้ มาเด้อจ้ะพี่น้อง มานำกันเด้อจ้ะกำลังย่างกำลังได้บรรยากาศเลยจ้ะ นี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ ในที่พักของเฮาเนาะจ้ะเนาะ อยู่ริมทะเลรีสอร์ทเด้อจ้า นี่ก็เป็นเพื่อนกับมีโต๊ะบริการให้เฮานั่งหมองนี้ถือว่าโอเคเลยเด้อจ้านี่ บริการดีจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นก็ขี่รถพาน้องท่านไปซื้อของทะเลอาหารทะเลมาจ้ะ อยู่นี่อยู่เกาะล้านนะจ๊ะเนาะ ผู้ใดสนใจก็มาพักได้จ้ะ